นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
กรงดักปลา
เอ๊ะ กรงดักปลา เขาไม่ได้เรียกว่าลอบเหรอ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงจะเรียกว่าลอบล่ะครับ
ไม่ย้อนถามฉันทำไม ทำเองอยู่กับมือก็น่าจะรู้ กรงของนายเนี่ย ดูมัน ไม่น่าจับปลาได้เลยนี่นา
ได้สิครับ ปลาเนี่ยจะเข้าไปทางนี้ แล้วก็ติดอยู่ในนี้ออกไม่ได้ คนเข้าไปยังออกไม่ได้เลย
คนน่ะไม่ได้โง่เหมือนปลานะเข้าไปแล้วทำไมจะออกไม่ได้อย่ามาหลอกเลย นี่ไงเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวจะออกให้ดู เฮ้ย นาย นี่ไม่ กลับมาก่อนกลับมาเปิดให้ฉันเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย มันไม่ออกนะ
เด็กๆมาดูกุ้งติดลอบแล้ว
จริงเลย นี่ไม่เปิดเดี๋ยวนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดตรงไหนนี่ครับคุณกุ้งเต้น
ฉันชื่อกุ้งเฉยๆไม่ใช่กุ้งเต้น
ว่ากรงเนี่ยเขาเอาไว้ดักปลาแท้ๆทำไมวันนี้ติดกุ้งตัวโตวะเนี่ยฮะ
เปิดให้ฉันเดี๋ยวนี้นะนี่ไม่
อ๋อก็ใครใช้คุณกุ้งเต้น คุณกุ้งเฉยๆเข้าไปแล้วครับผมบอกแล้ว
ใครจะไม่รู้เล่า ช่วยปล่อยฉันหน่อย
อ้าวก็หัว
ฟังไหมนะ ที่หลังอย่าหีเพลงมาบ้านเนี่ยไม่ให้น้องฉันเล่นอีก มันสกปรก